สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักป้าเพนะคะนี่ วันนี้ก็เอาป้าเพนะคะโอ้เอาแม่ดอกรักจ้ะออกกำลังกายนะคะ วันนี้ให้เดินออกกำลังกายมากินต้นไผ่นะคะ อยู่ที่ข้างนอก ก็ฝึกใส่แยงไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่นานแล้วนะคะ เอามาทีละตัวนะคะ ถ้ามาสองตัวก็วุ่นวายนะคะนี่ วันนี้ก็เดินออกกำลังกายบ้างนะคะ กินต้นไม้ต้นอะไรนะคะ ริมหญ้าริมทางไปนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะเอา แม่ดอกรักนะคะ เข้าไปหาบุญชูอีกนะคะ จะเป็นวันไหนยังไม่รู้นะคะนี่ ก็ได้ติดต่อประสานกับช้างตัวผู้นะคะ แยงเราทำไว้แต่ตั้งแต่ แม่ดอกรักเขาไปพัทยานะคะเนี่ย ไม่ได้ใส่เลยนะคะ ช่วงนี้กำลังฝึกใส่ใหม่นะคะเนี่ย อากาศก็จะเอาจะร้อนอ้าวสักหน่อยนะคะ ฝนก็ไม่ตก ตกก็ตกเป็นบางที่นะคะ ตกไม่สม่ำเสมอ วันนี้สาวปุ้มปุ้ยเดินออกกำลังกาย โอ้ยชอบกินใบไผ่ วันนี้จะไปเที่ยวไหนวันนี้ ฮะ ไปเที่ยวไส ยางไปทัวร์ น้องเตยว่าที่ย่างไปทัวร์ น้องเตยสิกแล้วสวัสดีแม่ซีน้อย เอ้ยสิกเป็นทิศแล้วนะคะนี่ ไปปริวาสกลับมาแล้วนะคะ ได้เอิ้นว่าทิศเต้ยแล้วนี่ ไปปริวาสได้สิบวันนะคะนี่ วันนี้ก็พาแม่ดอกรัก เดินออกเที่ยว
ปลาเพิ่น ไผ่ต้นใหญ่ บาพ่อยทอง
วันนี้แม่ดอกรักเที่ยว รอบหมู่บ้านก่อนนะคะ นานแล้วไม่มีใครพาเดินไม่มีใครพาเที่ยว วันนี้ก็มา อยู่ที่บ้านน้องพลอยทอง พลอยทองก็เป็นหนุ่มแล้วโตสูงขึ้นเยอะเลย โอ้ยมือนี้พลอยทองคือได้ต้นไผ่ใหญ่แท้มือนี้ โอ้ได้โซ่ไม้อีก
เนาะ มาไปเลยเนาะ มาอยู่ ของแน่นะ
อ่ะเดินเที่ยวก่อนนะคะเดินเที่ยว แวะเพื่อนบ้านก่อนวันนี้ ใส่แยง นะคะใส่แยง ฝึกไว้ไปด้วย แม่ดอกรัก ช้างลืมบ่อยนะคะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ไปไปลูกเดินออกกำลังกาย วันนี้มาบ้านไหนเนาะนี่ วันนี้ก็มาบ้านน้องพันล้านนะคะ
ครับ เดี๋ยวละหมื่นสองร้อย
โอ้ยวันนี้มีเพื่อนเยอะโว้ย
สามตังไหนไม่เหรอ โอ้ย ได้มาได้อ้วนสามตังไหน สามมาเลยเสือดำ
ไปลูกไป เดินไปเรื่อยๆนะคะ รอบ หมู่บ้านแล้วก็ไป ข้างหลังบ้านนะคะ ก็จะแวะไปหาป้าเพ เออ ฝึกใส่แยงนะคะ ยังไม่ชิน เอาหางวีซ้ายวีขวา อันนี้เราก็จะเอาเข้าตัวผู้อีกนะคะนี่ เข้าไปหาบุญชูนะคะ เอาไปรอบที่สอง รอบแรกเราก็ผ่านไปแล้วนะคะเอารอบสองอีกซ้ำอีกนะคะนี่ เพราะว่าช่วงนั้นบุญชูตกมันนะคะ สุขภาพยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ปกติแล้วแข็งแรงดีแล้วก็จะเอาแม่ดอกรักนะคะเข้าไปหา บุญชูอีกครั้งนะคะนี่ ก็ออกกำลังกายฟิต ตัวไปด้วยนะคะแม่ดอกรัก ไม่ได้เดินนานแล้ว มาลูกมามา เร็วแม่เดินก่อนนะมาเยอะ มามา เอาคุณ ให้เดินไม่เดินเอาแม่เดินนำหน้าเอาแม่ดอกรักเดินตามมา อันนี้เขาเริ่มนิ่งแล้วนะคะสองพี่น้องเขาไม่วุ่นวายแล้วนะคะไม่ส่งเสียงร้องใส่กัน ป้าแพรเขาก็นิ่งอยู่นู่นนะคะ
อ่า
แม่ดอกรักก็เดินออกกำลังกายอยู่นี่ถ้าเอามาสองเชือก เล่นเลยนะคะโวยวายเลย ไปเข้าไปหาป้าเพ รอบหมู่บ้านแล้ว
ผมมา
เข้าบ้านก่อนนะคะ
หมูดำหมูดำหมูเต้าเต้า
ก็เดินออกไปทีละ ทุกวันนะคะ นี่ค่ะป่าหญ้าแม่ดอกรักนะคะ มันจะ เล็กขนาดนี้นะคะนี่ยังไม่สูงเขียวเขียวมากเลย เวลาตัดไปเขาก็ไม่ค่อยกินนะคะมันอ่อน ก็เลยอยากได้ต้นสับปะรดนะคะให้ ป้าเพแม่ดอกรักนะคะนี่ รอต้นหญ้าให้เขียวเขียวโอ้ให้แก่ๆกว่านี้หน่อยนะคะ ไปแล้ว คนสวยของเราเดินไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่ๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ รับชม ช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรัก อ้าวป้าเพ ป้าเพไม่ร้อง นะคะนิ่งเลย แต่แรกๆร้องใส่อ้าวสวัสดีหน่อยจ้าที่สวยหน่อยลูกสวัสดีค่ะ เสียง เออมันหวานขาขาด้วยลูกขาด้วย ขาด้วยเอาขาด้วยลูก
ถอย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 
จ้าสวยๆ
ถอย ถอย
พบกันแล้ว
หนึ่งตบ แก่กัน ตอนนี้กัน
อ่ะถอดแยงไว้นี่ก็ได้ตัว
บ่บ่บ่
ไปไปถอดแยงไปลุงซิด
เราเดินเราลง
เอาแพรสวยหน่อยลูกสวัสดีค่ะ จ้าที่สวย สวยสวย ก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักป้าเพนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า